สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปดู สวนดอกแมกโนเลียนะคะ ไปดูกัน อันนี้เป็นป้ายนะคะ ป้ายทางเดินก็จะเดินไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ติชิโน่นะคะ เราจะไปดูสวนดอก แมกโนเลียนะคะ คนค่ะยังไม่ถึงทางเข้าแต่ระหว่างทางก็ ได้ยินเสียงน้ำตกทุกคนค่ะ เราจะดูน้ำตก ก่อน นี่นะคะน้ำตกค่ะ ดูฝั่งนี้ด้วยนะคะอู้สวยมากเลย ค่ะ นี่ฝั่งข้างบนนู่นเป็นสะพานนะคะ เป็นสะพานแล้วก็น้ำก็จะตกลงมาตั้งแต่ข้างบนเลยค่ะ ค่ะมาถึง ทางเข้านะคะทางเข้า ทุกคนขาดอกไม้ดอกแมกโนเลีย ดอกแมกโนเลียเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดอกแมกโนเลียสีขาว สีชมพูเข้ม คนขาสวยงามมากอุ้ยมันหย่อนแสง สีชมพู สวยงามมาก ข้างหลังคุณกับนี่ทุกคนค่ะ เป็นสวนดอกไม้ สวนดอกไม้เต็มเลยค่ะ แมกโนเลีย อันนี้คือแมกโนเลียนะคะ นี่ จากแมกโนเลียแล้วก็มีหลายดอกนะคะ หลายพืชพันธุ์ ไปตามขบวน
เดี๋ยวแบตเตอรี่หมดก่อนในข้างล่างสวยเยอะ
อันนี้เขาก็จะมีต้น
โอเค
มีต้น เล็กๆที่เขาเอามาไว้ขายด้วย เป็นพันธุ์แมกโนเลียมันปะนี่
ทั้งหมดเลย ทั้งจัดสวนด้วยขายด้วย แล้วก็เขา
มีหลายพันธุ์
ป่าใหญ่ด้วย
มีหลายพันธุ์
ต้นเนี้ย สวยมากคาเมเลีย
คนค่ะ อันนี้คือต้นเล็กของเขา ทางโน้นคือต้นใหญ่ อันนี้ใหญ่แล้ว โตแล้ว โอ้สีเหลืองก็มีทุกคน ดูสิ สีเหลืองก็มี ตรงนั้นสีขาว โอเคนะคะ ตรงนี้เถอะทุกคน อันนี้คือพันธุ์นะคะ พันธุ์ของเขาเป็นนี่ไงคะ แมกโนเลีย นี่คือดอกของเขานะคะ ยังไม่บาน อ่าฮะ แบบนี้ แล้วสีขาวก็มีนะคะ สีขาวก็มี แล้วก็มีพันธุ์อื่นด้วยนะคะ ทุกคน นี่เป็นสีขาว สีขาว แล้วก็มีดอกไม้ชนิดอื่นๆด้วย สวยงาม โอ้ทุกคนดู จะดูวิวตรงนี้นะคะ ดูวิวตรงนี้ สวยงามมากเลยค่ะ แมกโนเลียสวนแมกโนเลีย เดี๋ยวไปดูอีกมุมอื่นนะคะ โอ้ยอ่อนซ้อนค่ะ ดอกไม้ อันนี้เป็น คาเมล่า คาเมเลีย อันนี้คาเมเลียนะคะ นี่กับคาเมเลีย ทั้งผุนหมกแมกโนเลีย <laughs> แต่เอียงเขาเลียเลียไปหมดเลย
มักโนเลีย
มักโนเลีย
อาซาเลีย
คาเมเลียซาเลียอยู่ทางไหนทุกคนขางามหลายอ่อนซ้อนเนาะ งามโผดงามเหลือ ชื่นชมน้ำกันพี่น้องค่ะ คือดอกบัวบนทางผุนคือดอกบัวดอกใหญ่ห่าง ไปเบิ่งมามันคือดอกงิ้วบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าดอกงิ้วบ้านเฮาบ่หลายปานนี้โอเค ไปมุมอื่นอีกพี่น้องขาผุนทางพูนเห็นพ่อแวบๆผุนงามค่ะ พูน
แล้วลงมาข้างล่าง
เดี๋ยวลงไปเบิ่งใกล้ๆทุกคนมาด้วยกันค่ะ ทาง ดูใกล้ๆ สวยๆ สวนดอกแมกโนเลีย อันนี้แมกโนเลีย อันนี้คาเมเลีย แมกโนเลียสีขาวนะคะทุกคน อันนี้สีชมพูม่วง ทางนี้นะคะ ไปต่อค่ะทุกคนไปชม ทุกคนค่ะ ดินแดนแห่ง เลีย ก็มีเสียงน้ำตกทุกคนค่ะ วันนี้ได้อัปเดตวิดีโอ YouTube นะคะ ก็ขอฝากกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ลูกสาวหล่าสาเกตุนครนำแน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้พาย่าง พาทุกคนย่างเบิ่งดอกแมกโนเลียกับคาเมเลียค่ะทุกคน เบิ่งนำตามถนนตามพื้น ก็มีดอกไม้ โอ้ย เต็มเลยทุกคน เขาก็สิมีซุ้มมีหยังไป โอ้ย ทางพุ้นก็แฮงแต่งามทุกคนค่ะ เบิ่ง โอเคนะคะ จะเดินดูดอกไม้ ดอกแมกโนเลีย ดอกคาเมเลีย อะไรต่างๆ จนชุ่มปอดไปแล้ว ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ